สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็คือเก่าอีกแล้วปั่นเขาหน้าให้ หน้าหาให้พ่อใหญ่พามก็ไม่ใหญ่เกี่ยว ไห้ตะกร้าอะไรพี่น้องเอ้ยปั่นเขาเถือสุดท้ายบัดนี้แล้วก็เศร้าควันเขาขึ้นเล่าแล้วเนาะบัดนี้มื้อนี้ก็ มีอ้ายบ่าวเทินพี่น้องแล้วก็ มีสาวจอยเพิ่นว่าปั่นเขาซอย สาวจอยก็บอกใจพี่น้องผัวกับเมียเพิ่น เบิ่งหน้าสาวจอยพี่น้อง
นี่มากับเมียพี่น้อง ปั่นข้าวรอบสุดท้ายพี่น้องเออว่าสิได้ไลฟ์บ่ได้มาติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งว่าสิได้จักสอบ
โอ้ยเต็มแล้วเต็มแล้ว อ้ายบ่าวเทินก็เป็นคนคนพ่อแม่พี่น้อง กะชิมืดแน่น้อยหนึ่งน้องก็ขอโทษขออภัยอดเบิ่งอดชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชอบมาไอ้นุ้ย
เออ ไปอยู่ทุกคน น้องดาวห้องก็ยังไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนพี่น้องมาชม เออ เขากับบัวร้ายน้องเขาหาให้ เออ เออ ใส่โคมเยื่องพี่น้องเอ้ยซื้อโคมมากกับท่านพอดี ไม่ได้ปั่นเขา อะไร อยู่นี่ เออ สาวจ่อยมาปั่นเขาซอยเมื่อเนี่ย หลังจากที่นะนะ มีไอ้ใหญ่ใจดีเขาเลี้ยงหมูกระทะแล้วกันพอดีกินหมูกระทะแล้วก็มาย่อยอาหารต่อเนาะ ถ้าพ่อเพิ่นก็ให้สีขาวพอดีก็เลยมาปั่นขาวต่อ สาวจอยเขาก็เลยบ่ทันได้เมื่อมาซอยทั้งนี้อีก โอ้ย โอ้โห เฮ้ยอย่าบังกล้องเลยเฮ้ยย้ำมึงแน่ สาวเจาะใจ สู้บ่เฮ้ย สู้บ่ โอ้ยหาว่าถามมาแน่
สู้บ่ สู้บ่
งานนี่สาวจอยสู่ตายอ้าวสิเบิดแล้วบาดนี้ กำลังเก็บกู้ลาน ไม่เยื่องโคมกันจะเยื่องมัสนาโทรศัพท์เลยที่น้องดาว ป้าลุงสิเหลื่อมตาได้นี่ ปั่นข้าวกลางคืน มันบ่แจ้งต้องใส่โคม อืมผู้หยัดเขาเฮ้ยกันเนาะเฮ้ย โคมน้องดาวเขาก็นำตลอด กำลังเก็บร้านตอนนี้
ไปส่งเลยอ่ะ
จากกำเราเพื่อไปถามเรา โยกขึ้นไป
ไปหน้าเป่าวังปัง ได้จักสอบไปหน้าเปิงปัง
เขาหน้าหาไห้พี่น้อง ปั่นเขาข้างสุดท้าย พนักงานแบบกับอีกคนกับ หูหูบ่ค่อยดีวันไหนผู้หมุนกล้องเพื่องกันไปแหละ ล่างรถ ปั่นเขาเธอสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเลยแล้วบาดนี้ บ่ได้ปั่นอีกแล้วหน้าก็แล้วบ่แหละ
ปีหน้ายังได้ปั้นไหม
ผู้แลพี่น้องเอ้ยจังสิได้เห็น ปั่นกลางคืนเลยเพื่อนย่านพายุมาถ้าพอเพื่อนย่านพายุมา กลางคืนเพื่อนก็จัดเต็มเลยพุ่นน่ะ หน้าหาไห้ตะกร้า
โอ้ขึ้นเลย ไปเบิ่งเขาเข้ามูดไป
การเสียบสอบพี่น้องว่าเรียกว่าสิได้หลายพี่น้องเอ้ย
ได้ข่าวจักสอบเบาใจ
ครับครับครับเฮ้ยครับ
เมียเพิ่นกาบ่ยอมมาอยู่มานอนพี่น้องอยู่น้ำพัวสู่ตายอยู่น้ำพัวเฉยได้ซะ สิเป็นจังได๋
สิบ
ได้จักสอบก็เฮ้ย
สิบ สิบสิบเพิ่งค่ะ
เพิ่นบ่ยอมมานอนพี่น้องกินแล้วเพิ่นก็มาสู่อยู่น้ำพัวเพิ่น
สอบ
เฮ้ยโตสิซอยพัวโตข่าวขึ้นเล่าอีกเว้ย
ใช่อยู่พี่น้อง
เฮ้อเธอ บ่าวเทินอ้ายบ่าวเทินเด้สิซอยเอาขึ้นเหล้าอยู่บ่
ซอยพี่น้องซอย
เพิ่นก็มาซอยกันเนาะกินหมูกระทะแล้วบ่ซอยบ่ได้ต้องซอย น้องดาวเฮานี่ บ่ยอมนอนเนาะน้องดาวเนาะโอ้ยคือมืดแท้เด้ มืดในนั้นหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอดเบิ่งอดชมนำกันเด้ออย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปลาซองยายเงิงไปใส่เด้อ เฮ็ดจั่งใดโทรศัพท์มันก็บ่แจ้งเนาะมันก็พอได้แต่ส่ำนี้ แต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเฮ็ดหยังก็ดีอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำกัน ถึงสิมืดถึงสิบ่เห็นหุ่งยามใดก็ พยายามถ่ายถ่ายให้เบิ่งให้ได้ชม โอ้ยหนาวหน่อย
อันนี้เนาะพี่น้อง
ผลงานเนาะ
บาง
ข่าวสามให้
สองสี่หกแปดสิบ
ผลงานที่ได้ออกมา
เขาหาให้ได้นี่นะ
แม่นบ่
หาให้ได้
หาให้ได้นี่นะอ่า
หาให้ ได้สิบสอบครึ่งพี่น้อง
ได้สิบสอบครึ่งพี่น้อง
มา เอา
มืดแดดก็อดเบิ่งอดชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ถึงสิมืดจะได้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน
แม่นบ่
บาดนี้
น้องดาวเฮาสิแบกข้าวขึ้นเหล้าซอยบ่
เอา สองสอบพ่อ
อืมบาดนี้เขาเจ้าสิเอาจากสอบเนาะบาดนี้ค่าปั่นเนาะพี่น้อง ว่าเบิ่งนำกัน
เขาจะเซาขาปั่น ขาเขาจะมาปั่นเขาให้นะพ่อแม่พี่น้องอยากเขาจะเซาจักสอบ
บ่จะสิเอาขึ้นเหล้าจักสอบบาดนี้เรือจะขึ้นเหล้าจักสอบเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งนะ
หาให้
เขาจะเซาขาปั่นจักสอบก็พอ
ได้จักสอบได้จักสอบทั้งเบิ่ง
บัญชีมาแล้ว
นี่บัญชีแล้วพี่น้องมันบัญชีแล้วพี่น้อง
มีการเปิดบัญชีพี่น้องส่องบัญชี
อ้าว
โอ้
ใส่น้ำลายจักสอบมันนี่นะ
สิบ
สิบบ่
บ่เห็นมันบ่เห็นอย่างเงี้ย
สิบครึ่ง
สิบเครื่อง
โอ้ย
อ่า
สิบส่วนแล้วนะมันไรยังนะ
เอาบวกเลยเนาะเป็นเศร้านี่เก้าสี่
มีบัญชีอีกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สี่บวกเจซี
เก้าสิบสี่
อ้าวเก้าสี่ เอาเส้น
จะสอบเลยนี่นะ
ลายเส้นนี่พี่น้อง
เก้าสิบสี่สอบ
แปโป้นะแม่เปโป้ลายมือนะแม่
โอ้ สอบแปดสิบสี่สอบ
อ่ะ
แปดสิบสี่สอบ
ไปสี่บ่
โอ้ยเมื่อไรก็ขี่ลาดก็ต้องเรียกแท้น่ะ
บ่ได้ไล่ได้ขี่หรอกร้านฮัก
แปดสิบสี่สอบเขานะ
ที่ผ่านมานะฮักออกเบิด
เบิก
บัญชีให้พระเฒ่ากำลามาไล่
เออ
พระเฒ่ากำลามาไล่ตัวเลข
<laughs> ขวกทากันมาไหลแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ยแล้วขนาดไม่เตะนะนะต้องเงี้ยอยู่วะ
เขาเจ้าสิเก็บข้าวเด้ร้อยถอดสี่สอบ
เขานะ แปดสิบแปด
ถ้าได้ร้อยสอบนะเพิ่นก็สิถอดเพิ่นก็สิเอาอยู่สี่สอบ
อ่า
อันนี้มันบ่ฮอดร้อยเนาะเพิ่นก็เลยไล่ยากแน่
โอ้ย เครื่องคิดเลขเนาะ
พี่น้องนะกนานี้เป็นเครื่องสามสอบครึ่งไปแล้วพี่น้องเลย
พอมันเก้าสิบสี่สอบเนาะ มันบ่ฮอดร้อยถ้าฮอดร้อยก็สี่สอบเต็มๆเลยเพิ่นสิเอาไปเนาะค่ะเพิ่นมาซีมาปั่นให้เด้พ่อแม่พี่น้อง
ก็ที่แม่นประมาณนี้ ที่เหลือบ่ใจก็สิเอาขึ้นเหล้า
ที่เหลือบ่ใจเพิ่นก็สิเก็บกวาดขึ้นเหล้า
เออสี่บวกกับศูนย์ก็เป็นสี่
กำลังมาซุมนุมกันเว้าเรื่องเขาเ
อ่าสั่งลงมา
เก้าสิบสี่
พิ่นสิเก็บเขา
สั่งลงมาสั่งลงมาเนี่ย
ผู้เฒ่าคำอ่อน
พูด
เอาเจ็ดสิบแปดใส่สิบ แปดสิบแปด
อ้าว
คุณพ่อเนี่ยนะ
ชุดแรกนะสิบสี่ชุดที่สอง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันบ่เต็มเพิ่นก็สิตักใส่เอาสอบสุดๆแล้วได้
แล้วจักบ่มีบ่
จับชื่อ
จักจัก
ได้แล้วบ้านเธอนะ
จักสอบนี่เพิ่นเจ้าอยู่จักสอบนี่ สามสอบ
รถหายรถหาย
เออเพิ่นลดหายเพิ่นเจ้าอยู่สามสอบ
ใจดีอยู่เนาะพี่น้อง
เต็มเลย
ธรรมดาปกติมันก็สิสามสอบครึ่งเนาะเพิ่นก็เอาน้ำอยู่สามสอบ
สามเกือบสี่ไปแล้วครับเป็นล้านอื่นสี่ รถหาย พี่น้องกันพี่น้องกัน ทุกทุกทุก วัน
หอนลงอย่างนักหน่วง
เหลือสี่สิบเอ็ด สี่สิบหก สี่สิบเอ็ดเนาะ ประมาณนั้น
ยังกินถูก
เอาเอาดาว แม่
เก็บไว้ยัง เรียกนักเนาะ กินแล้ว
เขียนเอาว่าสั่นเนาะ
ใส่มันบอกใส่เต็ม
เออ
เอามัด แม่กระสอบเก็บเนาะคอย
ชาจอยเฮาพี่น้อง เพิ่นกระสูกระส้นคือกัน นี่พี่น้อง
เฮ้ย
บ่ยอมเมื่อได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่จนช่อยจนแล้วพุ่นแหละ
เจ้าเอาจะเอาแบกมา
เพิ่นเอาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสามสอบเต็มๆเอาขาวค่ะเพิ่นอันสีไปแล้วเนาะเฮาสินำไปเบิ่งเอาไปไว้อยู่ไส นะพี่น้องเพิ่นเอาไปแล้วสามสอบ ค่าเพิ่นปั่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลืออยู่
บ้านบ้านบ้านแล้วของก็น้อย
เหลืออยู่จักสอบก็เหลืออยู่ เหลืออยู่เจ็ดสอบเนาะเจ็ดสอบกับน้อยหนึ่งนี่เด้พี่น้อง เหลือเจ็ดสอบกับน้อยหนึ่ง วันนี้เพิ่นก็สิเริ่มเก็บเขาไว้เนาะเก็บเขาเก็บน้ำเขาไว้เลยเพิ่นกำลังเทียนกระสอบเนาะ ก็ขอปิดคลิปลงเพียงสำนีเนาะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องยายเงิงเฮ้อ
ใจกำลังใจชาวจอยกันพี่น้อง กำลังใจชาวจอยกันเอาพี่น้อง
มาบ่เห็นหุ่งซ้ำนี่ไผเห็นยังกันโอ้ยเนาะพี่น้อง
เพิ่นเนาะ
เพิ่นมาซอยเออเพิ่นมาซอยหัวหัวตายตายลงขอปิดคลิปลงเพียงสำนีเนาะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องยายเงิงเด้อพี่น้องเอ้ย
บัดนี้พี่น้อง
มือตื้อๆช่องยังเฮ้ยช่องตัวน่ะ
จะอมพี่น้อง
ชื่อเฟซเพื่อนพี่น้องสาวจ่อยสายอม
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อ
พอบ่เห็นซ้ำโทรศัพท์มันก็มืด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
เออ
บ๊ายบาย
สาวจ่อยพี่น้อง
เขาจะบ่ทอดบ่เสียชีวิต
เอาบ่ดูเลิฟซิ่งก็ไม่รู้จักหวาดก่อนลาพี่ละน้องนี่
ฮะ
เอออ่ะยัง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 รัดยังยังยังเอาแบบคักๆเอออ้าวไปเลยเด้อพี่น้องสบายด
นั่นนั่นนั่นเสร็จน้ำกันนะอ่า เมื่อนักขาโต
ี
บัดนี้